ผมชื่อพยงผิวทองครับ ผมเป็นนักแต่งเพลง ผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับ สาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงนี่คือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเหล้าในวงการที่เพื่อนเพื่อนเขาดูดบุหรี่อะไรอยู่นั้นนะคือเราต้องไปทำงานกลางคืนด้วยครับไอ้กับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดี จนวันหนึ่งเราก็ได้ไปหาหมอ เราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณหมอก็บอกว่าคุณเป็นโรคตับ เขาถามว่าคุณทานเหล้าไหมเราก็บอกว่าเราทานเหล้าเพราะเราทำงานแบบนี้กลางคืนนี้ คุณหมอเขาก็ให้ยามากินก็รักษาตัวอยู่ประมาณสัก4 ปีในระหว่างที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ทรงอยู่ในสภาพแบบว่าอยู่แบบเก่าที่เราเป็นไม่สบายนะครับ วันหนึ่งคือพี่ติ๊กแกก็บอกว่าอาจารย์มันมีทางเลือกอยู่ทางนึงนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อาจารย์ลองไปใช้ดู อาจารย์ลองเอามากินดูนะ เราก็ในเมื่อพี่ติ๊กแนะนำเราก็เลยลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้น ครั้งแรกที่ผมกินคือ สีชมพู สีม่วงแล้วก็พิกาดผมกินอยู่ประมาณ 15 วัน 15 วันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับ จากที่เราผิวดำเริ่มมีสีมีสันขึ้นมา จากน้ำหนักของเราที่ มันเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนเราเริ่มมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันใช่จริงๆ กับโรคนี้โรคตับที่เราเป็นเนี่ยคือในระหว่างที่เป็นมันทรมานมากเลยครับเราจะอดหลับอดนอนอะไรก็ไม่ได้ เราไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยโรคตัวนี้เราร่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบว่าโทรมมากๆเลยครับพอเราได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปุ๊บ ร่างกายเรากลับมาแข็งแรง เรามีน้ำมีนวลมีสีมีสันขึ้นคือตอนนี้ผมเชื่อ1,000,000%แล้วว่าเซอร์นิตินเขาดีจริง